นี่ก็เป็นกิจกรรมนะครับ ของเกม War Alert เหลืออีก 2 วันเองมั้ง น่า2 วัน 1 วัน 2 วัน 3 วันนี่แหละ มันเหลือไม่กี่วันแล้วนะครับ นี่ก็เป็นคลิปเมื่อหลายวันที่แล้ว อันนี้คือการเลือกตัวทองนะครับ เราสามารถเลือกได้ แต่ในตัวทองเนี่ย จะไม่มีแจ็คสันแล้วก็ sniper แล้วก็คิงไทเกอร์นะครับ sniper ของโซเวียตไม่มีนะครับ นี่พี่หมีอยากได้ sniper โซเวียตมันไม่มีให้เลือกนะครับ ดูมีให้เลือกแค่เนี้ย Panther พี่หมีก็อยากเลือกนะ แต่พี่หมีขอเลือกFallschirmjäger ดีกว่าครับ Fallschirmjäger ฮะเพราะว่าพี่หมี เปิดสุ่มแล้วมันได้ เขาเรียกว่าไงอะมันได้มาแค่2ใบนะครับ ก็เลยขาดอีก1ใบ จะขึ้นไป12จะได้มีอะไรไปต่อกรกับพวกมหาเทพนะครับ Fallschirmjäger ประกอบไปด้วยอะไร ประกอบไปด้วยปืน FG 42 2กระบอกนะครับ ตั้งแต่เริ่มเกม ตั้งแต่เราเรียกเขามาเขาจะมีปืน FG 2กระบอก ถ้าเกิดอัปเกรดอีกก็เพิ่มอีก2กระบอกกลายเป็น4กระบอกนะครับ ความสามารถคือล่องหนได้เมื่ออยู่ที่กำบัง แล้วความสามารถตามดาวนะครับ เพิ่มความแม่นยำ สืบทอด damage ลดพื้นที่ damage อะไรเงี้ยฮะ สืบทอด damage นี่หมายความว่าไง หมายความว่าปืนนี้สามารถที่ยิงทะลุจากอีกหนึ่งคนไปหาอีกหนึ่งคนได้ ก็คล้ายแจ็คสันนะครับ ที่ว่ากระสุนมันทะลุรถถังไปโดนอีกคนหนึ่งนะอีกคันหนึ่งอย่างเงี้ย อันนี้ก็เหมือนกันครับ สามารถยิงทะลุได้ damage มันทะลุไปหาคนข้างหลังนะครับ อะไรประมาณนั้น ขอบคุณครับ